ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย
มาดูวิธีการผสมมือบั้งไฟ ปุ๋ยพะนะเพิ่นว่า
ปุ๋ยทำ สูตรปุ๋ยไม่ใช่สูตรขี้เกียจ อันนี้คือปุ๋ย
เพิ่นว่าปุ๋ย กับปุ๋ยนำเพิ่นนั่นล่ะ บ่ฮู้ดอก ปุ๋ยจ้าปุ๋ย อยู่ผิดมุมอยู่แล้ว เอ้ย นั่งก่อน ต้องไต้ไฟติ อันไฟหลอดนี่ แต่เก่าผู้เจ้าเอามาติด
มันเอาเขี้ยวมันเอานี้หน่อยไหม
อ๋อ
มันก็แจ้ง มันก็แจ้งดีนะ ติดแป้งดีนะ โอ้ เห็ดติดแป้ง
เอามือผสมเลยเด้บัด มันจั่งสัมผัสได้เด้
แม่น เอามือแล้ว
อันนี้เป็นสูตรปุ๋ย สูตรอันไหนที่ใส่อัน
2 นิ้วใส่ขี้เกียจ โอ้ นิ้วครึ่งใส่ปุ๋ย เพราะว่า
ทำไม
มันสูตรบ่ละล้าง เทน้ำออก เทน้ำใส่ เทน้ำใส่ เทน้ำออก
อันปุ๋ยเนี่ยบ่ได้ล้างอะ
แม่น แต่ว่าคันเอาเฮ็ด 2 นิ้วมันขึ้นบ่ได้ แฮงบ่มี น้ำหนักมันหลาย มันดันบ่เคยขึ้น แต่มันนิ้วครึ่งมันขึ้นดี เฮ็ดบั้งไฟนิ้ว บั้งไฟนิ้วครึ่ง บั้งไฟหกหุนหมู่นี่ล่ะ ขึ้นดี
ส่งแจ้งจักหน่อย ช่างบ่เห็นหุง ช่างบ่เห็นหุง ช่างต้องไต้ไฟหน่อย อันนี้เป็นถุงทรายติ กองเอเล่อยู่นี่
แม่นๆ ถุงทราย ให้เขาไปจ้างเขาไปเอาทรายมาดิ
เอา ทำไมบ่เอาขึ้นเทิงเตียงไว้อะ
บ่ สิได้นั่นอยู่ สิได้เอามาห่อตากแดดห่ออยู่ แต่ว่าถ้าถุงขาดก็
อันนั้นอะไรอะ
น้ำหมัก
ใส่น้ำหมักพร้อม
เป็น น้ำนั่นไหม กากน้ำตาล
เออ วางซั่นน่ะแม่
กากน้ำตาล กากน้ำตาล
อันนี้ผสมกากน้ำตาลพร้อม โอ้ หลายอย่างหลายแนว ชั่งกิโลพร้อมพุ้นเด้นั่นน่ะ บ่ให้เบิ่งดอก
แม่นนะวะ มื้อนั้น 9 ขีด มื้อนี้ 8 ขีด คือสั่งแม่นนะวะ เป๊ะๆ เลย
ใส่กากน้ำตาลพร้อม
หอมห่วยๆ ถังสีเหลืองอะมันกินแห้งโพด มันเหม็นแล้ว หลายตัว
ซื้อมาติ
พอเขาเอาไปผสมเอง กากน้ำตาลเฮามาผสมเลย
บ่บอกดอก บ่บอกสูตรดอก เดี๋ยวคนสิฮู้
<laughs> บ่ได้แพง บ่ได้แพง
บ่ได้แพงอยู่ แต่บ่บอก
<laughs> บ่ได้แพงครับ บอก ใส่น้ำ 8 ขีดนะครับ ใส่ 9 ขีดน้ำมันออกเยอะ นี่หอม เดี๋ยวนี้คือเราหอม บอกว่าน้ำเหม็นพอ บอกว่าเอาสูตรตก มันเหม็น
กลิ่นอมตะแฮง แล้วก็ผสมมือดำเดี๋ยว นี่คือการผสมมือบั้งไฟนิ้วเคิ่ง มีปุ๋ย มีกากน้ำตาล แล้วก็มีถ่านเด้
แม่น มือถ่าน 10 มือถ่าน 10 อ้าว ฝุ่นหลายเด้อ
ปิดดังไว้ก่อน ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะ เจ้าคือว่าปิดดัง
เออ มันชินแล้ว เออ
โอ้
เป็นปอดเด้
เจ้าอย่าคิดเลยนะ อันนี้คือถ่าน แล้วก็หยองใส่กัน
หยองใส่กันครับ หยองใส่กัน หยองให้เข้ากัน ให้มันเซาขาวๆ มันดำเบิด เป็นแป้งก่อน หลานข่อยผสมไปบดถ่าน บดไอ้ปุ๋ยเป็นแป้งก่อน บ่เป็นเม็ด